นี่ครับ มาดู สิ่งที่มันจับได้ ส่วนใหญ่ก็เป็นเส้นผมกับฝุ่นเล็กๆนะครับ
ก็โอเคนะครับ <laughs> ก็ดู สมราคานะครับ ดีกว่าแบบปล่อยให้ห้องแบบรกไปด้วยฝุ่นอะไรที่ไม่รู้ อันนี้มันก็ดูดไปเรื่อยนะครับ
ครับผม LabRat หนูทดลองคลิปนี้เพื่อนผมกับผมขออาสาเป็นหนูทดลองนะครับ ที่จะซื้อเครื่องดูดฝุ่นราคาราวๆ 400 บาท มาใช้งานดูนะครับ เรามาดูซิว่ามันจะพอไปวัดไปวาได้หรือเปล่า ก่อนอื่นไปดูเพื่อนผมก่อนเลยนะครับ
มาแล้วครับ หุ่นยนต์ดูดฝุ่น ผมสั่งมา2เครื่องเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่ให้มามีอะไรบ้างนะครับ ผมซื้อจาก Lazada โอเค สิ่งที่เขาให้มาก็มี สายชาร์จ มีใบปัดไม้กวาด2อันนะครับ แล้วนี้ใบปัดฝุ่น ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องชาร์จแบตแล้วก็ประกอบ เดี๋ยวจะลองดูว่า จะทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับ นี่ครับ มาดู สิ่งที่มันจับได้ ส่วนใหญ่ก็เป็นเส้นผมกับฝุ่นเล็กๆนะครับ
เอาละครับคราวนี้ตาผมบ้างเผอิญผมก็เดินเข้าร้านเซเว่นนะครับแล้วก็เหลือบไปเห็นนะครับเจ้าเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้วางขายอยู่ราคาก็450 บาท ก็แพงกว่าที่เพื่อนผมซื้อมานิดหน่อยผมก็เอามาลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไง
นี่นะครับที่มันดูดไปเมื่อกี้นี้ ก็โอเคนะครับ <laughs> ก็ดู สมราคานะครับ ดีกว่าแบบปล่อยให้ห้องแบบ รกไปด้วยฝุ่นอะไรที่ไม่รู้ อันนี้มันก็ดูดไปเรื่อยนะครับ มันก็ ถือว่าเก็บฝุ่นได้ในระดับ ก็ดีกว่าปล่อยให้ห้องรกอ่ะ ผมว่าดู
เฉยนะครับ